สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ อุ้ยเสี่ยวป้อ จอมยุทธเย้ยยุทธจักรครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ในวงการนิยายกำลังภายใน อาจารย์กิมย้งนั้นคือผู้ที่ผงาดเป็นหนึ่งครับ ฝีมือการประพันธ์ของท่านได้รับการยกย่องว่า ดั่งอาภรณ์สวรรค์ไร้ตะเข็บ และด้วยฝีมือสร้างสรรค์ของท่าน ได้ทำให้ตัวเอกอย่างก๊วยเจ๋งในมังกรหยกออกมาประทับในใจของผู้คนเป็นจำนวนมากครับ แต่สำหรับเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนั้น บุคลิกของตัวเอกกลับพลิกผันไป จากนวนิยายกำลังภายในทั่วไป ถือเป็นจุดสุดยอดในการเขียนนวนิยายของท่าน และยังมีข้อครหาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เกี่ยวกับพฤติกรรมของอุ้ยเสี่ยวป้อที่เป็นตัวเอกของเรื่องว่าส่งผลกระทบด้านลบต่อศีลธรรมและจรรยา แต่ถ้าพิจารณากันดีๆแล้ว เรื่องราวของอุ้ยเสี่ยวป้อกลับเป็นเหตุให้มีการตั้งคำถามทางจริยะ และหันมาตรวจสอบคุณธรรมภายในใจของตน เช่น ความรักและการสนองตัวเองอย่างมากมายของตัวเอกอย่างอุ้ยเสี่ยวป้อ อาจทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่าเรากำหนดขีดขั้นสิ่งนี้ไว้เพียงไรและอย่างไร อีกประการหนึ่งก็คือ เมื่อเราพลิกมองดูอีกด้านหนึ่ง เราจะพบว่าท่ามกลางพฤติกรรมอื้อฉาวนั้น อุ้ยเสี่ยวป้อแสวงสุขอยู่กับความเป็นจริงของชีวิต และไม่คำนึงถึงเกียรติยศกับตำแหน่งอันสมมุติมายา สิ่งนี้คงจะสะกิดใจเราให้ทบทวนถึงชีวิตที่ผ่านมาของตนครับ เรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนั้น เป็นนิยายจีนกำลังภายในฉบับสุดท้ายในชีวิตการเขียนของอาจารย์กิมย้ง ซึ่งเขียนครั้งแรกเมื่อปี ค.ศ. 1969 และทำการแก้ไขปรับปรุงใหม่ในปี ค.ศ. 1981 ครับ อุ้ยเสี่ยวป้อได้รับการยกย่องว่าเป็นเรื่องที่เขียนได้ดีที่สุดในชีวิตการเขียนของท่าน ไม่เพียงแต่แสดงถึงฝีมือการเขียนที่ถึงจุดสุดยอด ขณะเดียวกันยังเป็นแนวทางสร้างสรรค์เดินออกจากเส้นทางของยุทธจักรในนิยาย สร้างศักราชใหม่อีกประการหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน อุ้ยเสี่ยวป้อก็เป็นนิยายจีนกำลังภายในที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด ทั้งในทางบวกและทางลบครับ จนอาจกล่าวได้ว่าตัวเอกอย่างอุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวละครที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงมากที่สุด และหากจะเอ่ยถึงด้านอรรถรสสำนวนความเรียงของอุ้ยเสี่ยวป้อ นับว่าเรียบลื่นดุจสายน้ำ เนื้อเรื่องคึกคืนสนุกสนาน ตัวละครคล้ายมีชีวิตชีวา ทั้งน่าขุ่นเคือง น่าขบขัน น่าตื่นเต้น น่าตึงเครียด แต่ที่แนบเนียนคือความกลมกลืนอย่างลึกซึ้ง ไม่คล้ายเป็นนิยายกำลังภายในเรื่องยาว หากแต่คล้ายกำลังฟังนักเล่านิทาน บอกเล่านิทานที่สนุกสนานเรื่องหนึ่ง แต่ก็มีคนบอกว่าเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อไร้น้ำใจกว่าครึ่ง เพราะเรื่องของอุ้ยเสี่ยวป้อนั้น เขียนถึงขุนนางข้าราชการที่ต่างคนก็มีเคล็ดลับเพื่อความอยู่รอด ในขณะที่น้ำใจหมายถึง ความจริงใจระหว่างรักหรือไม่รัก ไม่ควรเสแสร้ง ผู้ที่รู้จักแสร้งรักเพื่อบรรลุเป้าหมาย หากว่าเป้าหมายเป็นเงินทอง จะเรียกบุคคลชนิดนี้ว่าเป็นหญิงขายตัวครับ ถึงกับมีคำวิพากษ์วิจารณ์ว่า ตัวละครที่ซื่อสัตย์ที่สุดในอุ้ยเสี่ยวป้อกลับเป็นนางคริกาอุ้ยชุนฮวย และเกรงว่ายังซื่อสัตย์กว่าขุนนางอำมาตย์ในเรื่องซะอีก ดังนั้นสมควรบอกว่าอุ้ยเสี่ยวป้อเป็นนวนิยายที่คล้ายคลึงกับโลกแห่งความจริง ในสังคมปัจจุบันมากที่สุดครับ เมื่อตอนแรกที่เรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนำลงในหนังสือรายวัน บุคคลจำนวนมากมีความรู้สึกในเชิงลบ นี่เป็นปัญหาอันสืบเนื่องมาจากความเคยชินและการตั้งความคาดหวังไว้ ตัวเอกของอาจารย์กิมย้งที่อ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นวีรบุรุษผู้กล้า แต่แล้วพลันปรากฏเด็กหนุ่มผู้หนึ่งที่ไม่รักดี พูดจาหยาบคาย จึงไม่สามารถรับได้ครับ แต่พอลุล่วงถึงปัจจุบัน อุ้ยเสี่ยวป้อกลับกลายเป็นสรรพนามอันลือลั่น แม้ผู้ที่ไม่เคยอ่านต้นฉบับนิยายเรื่องนี้มาก่อน ก็ยังทราบว่าเขาเป็นใคร และยังกลายเป็นสื่อความหมายอีกประการหนึ่ง ซึ่งหมายถึงตัวแทนที่ได้ดิบได้ดีเพราะไหวพริบและฝีมือ จากการศึกษาของนักวิจารณ์หนังสือเห็นว่านักอ่านที่ผ่านมาค่อนข้างบริสุทธิ์ใจ และมีจินตนาการอันบรรเจิด แต่นักอ่านในปัจจุบันนี้กลับยอมรับสภาพความจริงมากขึ้น ทั้งยังเห็นว่าเรื่องราวของอุ้ยเสี่ยวป้อนั้น เป็นตำนานของคนยากไร้ผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จ รู้จักดื้อด้าน คดโกง เจ้าเล่ห์แสนกล ติดสินบาท คาดสินบน ใช้จ่ายเงินทอง ประจบสอพอ เสแสร้งจอมปลอม ซึ่งเป็นหลักการเพื่อความอยู่รอดของผู้คนในสังคมปัจจุบันครับ แต่แน่นอนว่าอาจารย์กิมย้งนั้นไม่ได้สนับสนุนพฤติการของอุ้ยเสี่ยวป้อนะครับ แต่ความสามารถอันดับหนึ่งของอุ้ยเสี่ยวป้อก็คือ ชักส่วนแบ่ง แต่ด้านที่น่ารักที่สุดก็คือ แบ่งปันเงินทองที่ได้มาให้แก่พวกพ้องบริวาร อย่างไรก็ตาม อาจารย์กิมย้งได้ให้ความนิยมชมชอบต่ออุ้ยเสี่ยวป้อ และยังทำการปกป้องกับผ่อนปลนเขา โดยอาศัยมุมมองของฮ่องเต้คังซี เฝ้ามองดูอุ้ยเสี่ยวป้อ ทั้งนี้เพราะพระองค์เชื่อมั่นว่าสามารถควบคุมเขาได้ หากเป็นเรื่องสำคัญ จะไม่ปล่อยให้เขาทรยศคิดคด แต่หากเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ปล่อยให้เขาก่อกวนไปตามอำเภอใจ ในโลกของนวนิยาย คังซีฮ่องเต้กับอุ้ยเสี่ยวป้อ เป็นการจับคู่อย่างเหมาะสมในโลกแห่งการปกครอง เจ้าชีวิตผู้เปลืองปราดกับตัวตลก เป็นการจับคู่อย่างกลมกลืน และเจ้าชีวิตผู้เปลืองปราดเชื่อมั่นว่า ตนสามารถควบคุมตัวตลกได้ แต่สำหรับประวัติศาสตร์โลก นี่เป็นการจับคู่ที่แฝงไว้ด้วยภัยอันตรายอย่างยิ่ง เรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนั้น ถือเป็นการหลุดพ้นครั้งสำคัญ ที่ย้อนประเพณีนิยม ย้อนยุควีรบุรุษ ย้อนวิทยายุทธ ย้อนการล้างแค้น ย้อนการแบ่งแยกธรรมะและอธรรม ย้อนคัมภีร์ฝีมือ และสมบัติวิเศษ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการย้อนนิยายกำลังภายใน และทำให้กลายเป็นนิยายกำลังภายใน หากแต่มีส่วนใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุด และเมื่ออาจารย์กิมย้งก้าวถึงจุดสุดยอดเช่นนี้ ก็วางปากกาไม่เขียนนิยายกำลังภายในสืบต่อ นับเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดแล้ว ดังนั้นสมควรกล่าวได้ว่า อุ้ยเสี่ยวป้อไม่คล้ายเป็นนิยายจีนกำลังภายในที่เคยผ่านพบมา หากแต่เหมาะสมกับนักการเมืองที่ตกอยู่ท่ามกลางมรสุมการเปลี่ยนแปลง และต้องคอยปรับตัวตามสถานการณ์ตลอดเวลา จนถึงนักบริหารที่อยู่ระหว่างกระแสความขัดแย้ง และการแข่งแย่งช่วงชิงที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ แต่หากว่าเราศึกษาให้ดีแล้ว ผมเชื่อว่าจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับสังคมในปัจจุบันได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คืออุ้ยเสี่ยวป้อ จอมยุทธเย้ยยุทธจักรครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครอย่างอุ้ยเสี่ยวป้อ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ